ปกปิดรอยอารยะรรมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามากเลยค่ะตรองพื้นของปะนันชิตานะคะซอฟต์สมูทนะคะมีสองสีนะคะสำหรับผิวขาวนะคะแล้วก็กับผิวสองสีนะคะแพ็กเกจคือพรีเมียมมากในราคาแบบไม่กี่ร้อยบาทผลิตจากเกาหลีนะคะน้องมาจากเกาหลีเลยค่ะน้อคือ เนียนมากนะคะทุกคนขอให้ดูอันนี้ในอยใช้เบอร์ศูนย์สนะคะทุกคน,น,ค,นคือจริงเราใช้น้อยมากๆนะคะแบบว่าหนึ่งหนึ่งปั๊มประมาณนี้เท่าน้ำเต็นะคะปริมาณนะคะ3 0 ml เลยคือใช้นานมากไม่ต่ำกว่าหเดือนค่ะ,คะแล้วก็ระหว่างวันคือหน้าเนี่ยยิ่งแบบยิ่งสุขภาพดีอะค่ะยิ่งเจอแดดยิ่งเจอแบบมีเหงื่อออกแล้วก็ซับออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้าจะแบบยิ่งแบบ สวยหน้าเด็กน,นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะรอยกระใดๆปิดหมดแต่บางเบาคือที่ชอบเพราะว่ามันปิดปกปิดรอยอาระยะรมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามากเห็นแล้วข้ังนี้ยังไม่เกลี่ยเห็นไหมคะสีผิวจะแบบคนละสีเลยนะคะอันเรามาเกลี่ยเกลี่ยแป๊บเดียวมากทุกคนเห็นความเกลี่ยไหมคะในะเกลี่ยแป๊บเดียวเลยค่ะเป็นงานโชบผิวเลยทุกคนโชบผิวงานผิวจริงๆค่ะ แต่ปกปิดเก็บหมดไม่ว่าจะเป็นรอยสิวนะคะรอยเป็นรอยเนี่ยปกปิดได้เลยนะคะนอกจากเป็นเม็ดนูนๆนะคะมันอาจจะแบบเห็นเม็ดนูนๆอยู่แต่ถ้าเป็นรอยไม่ว่าจะเป็นรอยอะไรบนใบหน้านะคะมันปกปิดได้หมดเลยทุกคน,นถ้าไม่ดีนี่เราเราไม่ใช้แน่นอน